ของพระอาจารย์มัน
ครับตอนนี้หับปอนเนอ มีน้ำยาก็ยากนะครับเนอะ
พระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาบุญเป็นภาษาบาลีกันเป็นลำดับต่อไป มีน้ำหยาดก็เตรียมน้ำหยาดเด้อ
ครับ พระสงฆ์ขึ้นยาถาก็หยาดน้ำพระสงฆ์ขึ้นสัพพีติโยก็หยุดหยาดนะครับ
พร้อมกันแล้ว ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปะติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา จันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทียคายุโก อภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโน สุขัง ภา รังอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานัง ขีนังทาชาปุเพกตมโนสารังนาหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตัง นะมัฏฐายะ เอวังติฏฐันติ ญาตโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ นะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิก ปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถิภวันตุเตภวันตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสตถิภวันตุเตภวันตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ ครับโอกาสต่อไปหันหน้าทางพระประธานพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ ครับการทำบุญในค่ำคืนวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยผมในนาม ผู้นำทำบุญในครั้งนี้แม่นว่าบุญนั้นกุศลนั้นไปหอดพระอธิการศักดา สติปัญญาแล้วบุญนั้นจงย้อนรอยถอยหลังปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งหลายกู้ผู้กู้คนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมาปรารถนา คิดเงินได้เงิน คิดทองหื้อได้ทอง หื้อสมใจปอง หื้อสมใจใฝ่ คิดสิ่งใดสมความมาปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุ
กองฟอนตอนนี้ยังสรุปค่าใช้จ่ายไม่ได้ แต่เราราวประมาณ 50,000 ได้ 50,000 กว่าบาทได้นะ หรืออาจจะสูงกว่านั้นเพิ่มเติม เพราะตอนนี้ยังประเมินค่าไม่ได้ เพราะต้องหาไม้หาอะไรมาใส่อีก เนาะ ประมาณนี้ ก็ขอเชิญร่วมทำบุญเด้อ ทำบุญถวาย ไม้ฟืนกับผ้าบังสกุลที่สามเณรได้เลย สามเณรก็จะให้พรพร้อมกับบังสกุลให้เรียบร้อยนะ หรือถ้าใครอยากจะร่วมสมทบทุนสามารถมาแจ้งความประสงค์ได้นะ ที่พระอาจารย์หรือที่ เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลนะ ได้เลยนะ ได้เลย สาธุ สาธุ
แล้วก็พระอาจารย์ท่านไม่ได้ขอพระราชทานใช่ไหมไม่ได้ขอ พระราชทานเพลิงศพไม่ได้ขอใช่ไหม อ๋อ
ครับศรัทธาญาติโยมนะครับหลับข้าวต้มกันเนอ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ครับ ครับเดี๋ยวอดใจกำนะครับแม่ครัวจะมัดใจเนอครับเนอ ข้าวต้มนะครับ ญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมและแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะครับอันนี้ก็ จะข้าวต้มนะครับเดี๋ยวเป็นตั้งแม่ครัวจะมาจ่ายนะครับจะมาแจกจ่ายนะครับ
ขอประกาศบอกบุญอนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อ ตอนนี้มีด็อกเตอร์ พลากรเนาะพลากรกรพิทักษ์ แล้วก็ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุดาพรสว่าง อาสาวม่วงและครอบครัวได้ถวายจตุปัจจัยเพื่อร่วมสมทบทุนกองฟอนอีก 10,000 บาท สาธุ นิมนต์นี่เชิญเชิญเชิญ
ครับ
เชิญ
ญาติโยมและศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในวันที่ 8 ที่ตานออกนะครับ ถ้าใครจะเป็น เจ้าภาพยอดตาลนะครับ ก็ 1,000 บาท ถ้าเป็นกัณฑ์เทศน์ก็ 600 นะครับ ถ้าหากว่าใครจะร่วมตึงกัณฑ์เทศน์ตึงยอดตาลในวันที่ 8 นะครับ ก็ ถ้าว่าตึงกัณฑ์เทศน์ อ๋อครับ ปัจจัยไทยทำนะครับติดตานออกนะครับ ติดตานออกก็ 1,000 บาทนะครับ ถ้าว่าเป็นสำรับก็ 600ครับ สำรับก็ 600 ถ้าว่าสรุปแล้วถ้าใครเอาตึง ยอดสำรับนะครับตึงเอา ยอดสำรับและพร้อมด้วยสำรับก็ 1,600 นะครับ ถ้าเอากับยอดก็ 1,000 บาทนะครับ ถ้าเอากับสำรับก็ 600 นะครับ วันพรุ่งนี้ ผมก็จะได้ประชา มีรายจ่ายทุกคืน เอาเปิดดูเลย
อะไรเหรอ
เออ
เอาตอนนี้ก็ได้ค่ะเอาดูตอนนี้เลยค่ะ
จะออกอะไรกี่วันเท่าไหร่เห็นรายจ่ายไว้อย่าง
เออเออเออ
ใช่
เออ
หนูบอกพี่แจ๊คแล้วว่า
ก็ต้องเปิดทุกคืน
ไปทุกคืน
หนูจะทำวันต่อวันก็คือจะออกวันต่อวันแล้วจะเคลียร์เงินวันต่อวัน
แล้วเปิดยังไงอ่ะ
เดี๋ยวค่ะแม่เดี๋ยวแป๊บ
แกอยู่ในมุ้งเปิด
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
จ้ะแป๊บกับแป๊บแป๊บกับแป๊บ
หนูขอเคลียร์นี่ก่อน ขอเคลียร์ทีละเรื่องขอเคลียร์น้ำเคลียร์นี่ก่อน อันนั้นไม่หนีไปไหนรอแป๊บ
อันนี้ เคลียร์อันนี้ออกมา
อันนั้นไม่ต้องเคลียร์ค่ะแม่เคลียร์เฉพาะขยะ
อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะอันนี้ยังเอาออก
จ้ะ <laughs>